สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องวันนี้ก็มาพบกับ Saosurin papearn ในต่างแดนเช่นเคยนะคะ อากาศหนาวมาก อยากจะบอกว่ามือเย็นมากค่ะท่านผู้ชมนะคะ แต่ว่าเราต้องมาปลูกผักค่ะนะคะ เพราะว่ามันสิเลยเวลามันเนาะค่ะ มาซ่อมอันนี้ก็คือแบบว่าที่แกะแล้วนะคะ ถ้าสิแนมเห็นนี่มันปงแล้วค่ะนะคะ ถั่วลันเตากินเมล็ดนะ แต่ว่าตรงนี้นะคะก็ จะมาเห็ดอีกแถวหนึ่งค่ะ ก็จะมาปลูกต้นถั่วลันเตาเพิ่ม แล้วก็ จะพาท่านผู้ชมนะคะ เดินเก็บแขนงผักนะคะ เอาไปต้มซุปค่ะ กับบรรยากาศหนาวๆแบบนี้ ฟังเสียงนกเสียงกา <laughs> ไปด้วยค่ะพี่น้อง โอ้ย อากาศเย็นค่ะค่ะ นั่นละนั่งเฝ้าเด้ นั่งเบิ่งอยู่อีกด้านหนึ่ง เพราะว่าเราอยู่ข้างในนี้นะ เขาจะไม่เข้ามา คือมันมีเมล็ดเก่าปีที่แล้วนะคะ มันบ่ขึ้น เมล็ดเก่าปีที่แล้วนะคะ ใช้ไม่ได้ ต้องเอาอันใหม่ค่ะ เห็นบ่นี่ เพราะว่าเคยมาวานไว้แล้วล่ะนะคะ มองนี้นี่ คือมันบ่ปง มันบ่ขึ้นนะคะ เมล็ดมันใช้ไม่ได้ สังเกตได้นะคะ ถ้ามันปง มันปงแล้ว เมล็ดมันบ่ดี ดีเป็นบางอัน ก็เลยตัดสินใจ มาหว่านใหม่ดีกว่า เพราะว่าถ้ามันขึ้นนั้น มันขึ้นคือทางนั้นแล้วนะคะ อย่างที่บอก ปลูกไว้แบบว่าแออัดกันเยอะๆปลอดภัย เวลาลูกเห็บมานะ มันก็แตกหักนะคะ พวกเขาอยู่ข้างบน <laughs> มีถั่วลันเตากินทั้งเปลือกนะ ถั่วลันเตาหวานเห่าไหม ยังไม่ทันได้หวานมันยังไม่ทันได้เวลามันค่ะ กองหนึ่งปลูกได้สองแถว ก็ตอนแรกคิดว่าจะได้แกะกองไหม ว่ากองนี้เอาไปวางตามนั้น แล้วก็กลบดินเลยค่ะ เดี๋ยวปุ๋ยจะพาเก็บแขนงผักด้วยค่ะพี่น้องค่ะ นี่นะคะจะซูมให้ดู นี่พวกต้นถั่วลันเตานะคะที่เรา หว่านไว้นะคะมันขึ้นแล้วนะคะ ถ้ามันขึ้นก็คือมันต้องขึ้นแล้ว คือเมล็ดอันนั้นน่ะมันใช้ไม่ได้ก็เลยมาหว่านใหม่เอากล่องเดียวกันที่หว่านกับแถวนี้แหละนะคะมาหว่าน เห็นไหม ต้นถั่วลันเตากินเมล็ดส่วนน่ารักนะคะเห็นไหม เขาก็นั่งอยู่ตรงโน้นนะคะก็นั่งรอทำงานนะคะ รอเล่น <laughs> ถ่ายนั้นละนานๆสักหน่อย ไปหากินน้ำ โอเค พาเดินเก็บแขนงผักนะคะ เก็บแขนงต้นกระหล่ำนะคะเราจะเอาไปต้มซุปนะ คือแบบถ้าเก็บนี่คือต้องเก็บทั้งกอเลยค่ะท่านผู้ชม แต่ว่า จะถ่ายให้ท่านผู้ชมดูก่อน ว่าเนี่ยจะถอนไปทั้งกอเลยเพราะว่าใบเนี่ยเห็นไหมคะใบมันอ่อนอ่อนเอาไปต้มซุปได้ส่วนแขนงมันเนี่ยนะคะ เนี่ย แขนงเขาสวยมากนะคะเอาไปผัดน้ำมันหอยหรือว่า กินก๋วยเตี๋ยว ว่ะพูดแล้วก็อยากกินก๋วยเตี๋ยวค่ะท่านผู้ชม <laughs> นะคะก็จะเก็บแขนงผักให้ท่านผู้ชมดูนะ ถ้าตอนที่ มันออกมาแบบ แรกๆเลยนะคะมันก็จะเหมือนแขนงผักบ้านเราแหละที่เอาไปผัดปลากระป๋องอะ <laughs> แต่นี่แบบ เรายังไม่อยากนะมันก็เลยแบบว่าแตกยอดยาวขึ้นมา มันแบบ อ่อนหน้าผัดน้ำมันหอยมากนี่ คือสวยอะ เห็นไหมใบก็ท่านผู้ชมก็จะดูเห็นนะว่ามันเป็นใบกระหล่ำ เนี่ยนะคะลักษณะของกระหล่ำ คือมันแบบว่าพอเราไม่กินอ่ะ มันก็ เป็นกอนะคะ ไม่ม้วนนะคะมันก็แตกออกจากกลมๆออกมานะคะ ทีนี้ พอเราไว้นานๆเข้านะคะมันก็มีแขนงนะคะแบบนี้ขึ้นมา ตามซอกผัก ดูสิ แบบสวยอ่ะ ส่วนอันนี้นะคะ ต้นนี้ก็ เป็นต้นกระหล่ำเหมือนกันนะคะนี่ ใช่ต้องดูลักษณะใบนะคะ <laughs> เนี่ยนะคะใบกระหล่ำ เพราะว่าถ้าเป็นต้นกระหล่ำดาวมันจะอีกแบบนึง ใบมันจะแตกต่าง อันนี้นะคะโอ้โห คือสวยอ่ะเนี่ย <laughs> จะเก็บก็ไม่กล้าเก็บอ่ะเสียดายอ่ะ กินแต่กอเดียวให้มันหมดเถอะ คือแบบคนที่เนี่ยเวลาเขาต้มซุปต้มอะไรเขาคือเขาจะต้มผักจนเปื่อยไงเขากินไม่เหมือนเรานะคะเนี่ยดังนั้นน่ะไอ้ส่วนที่จะเอาไปต้มคือปุ๋ยจะเอาส่วนก้านแบบนี้นะคะไปต้มแล้วมันมีความหวานอร่อยนะคะต้มใส่แบบกระดูกหมูนะคะ ดู ยาวอะ ที่มาเก็บตรงนี้ไม่ใช่อะไรหรอก เตรียมพื้นที่นะคะเพราะว่าคิดว่าจะปลูกต้นมะเขือเทศแถวนี้แหละ <laughs> เพราะแถบนี้มันไม่ท่วม มาค่ะท่านผู้ชมมาเด้อมาเก็บผักนำกันค่ะพี่น้องผักทั้งไทยทั้งลาวเด้ อีสานบ้านเฮานะคะ วิถีชีวิตนะคะ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนี่แหละนะคะชีวิตปุ๋ยเองนะคะ <laughs> ไลฟ์สไตล์ปุ๋ย ดูฟังเสียงนกเสียงธรรมชาติดูแถบนี้นะคะ เขา พรวนดินนะคะเคลียร์พื้นที่หมดแล้ว อย่างที่ปุ๋ยบอกแหละสามีปุ๋ยแกเอารถนะคะมาลงตรงนี้ ก็เลยเหยียบผักที่ปุ๋ยปลูกไว้ ช่อนี้จะเก็บดีไหมเอ่ย เก็บมันสักหน่อยแล้วกันนะคะ ไหนๆก็เก็บแล้ว มีหลายอยู่นะคะด้านหลังอีกเยอะเลย ต้นนี้นะคะก็ เอานะคะ ไปต้มอร่อยเหมือนกัน ไปต้มไปผัดกินสดก็ได้แล้วแต่ความชอบ ปุ๋ยปลูกไม่ได้สนใจใส่ปุ๋ยใส่อะไรไง <laughs> มันก็แบบตรงไหนแบบมันโดนปุ๋ยขี้บัวนะคะเพราะว่าแถบเนี้ย เขาเลี้ยงบัวนะคะเวลาฝนตกอ่ะ น้ำเขาก็ไหลมากับสวนข้างๆนี่แหละนะคะญาติกันเองตอนนี้เขาทำปิดละ จะสังเกตว่าดินน่ะก็คือดินดำดีมาก เอ้ย แห้งเก็บแห้งสะอ่อนด้วยนี่โอ้ย บักคักเลย งาม สองกอนี่ แขนงกะลำทั้งนั้น นี่นะคะ ต้นกระหล่ำ นี่แหละนะคะ แขนงผัก ถ่ายให้ชม เหลืออีก หนึ่ง สอง สาม สี่ เหลืออีกประมาณห้ากอค่ะท่านผู้ชม สังเกตนะคะ มันจะเป็น พุ่มๆนะคะ เป็นกอสวยมากนะคะ กอหนึ่งหนึ่งเนี่ย งามคักพี่น้องเอ๋ย สะออนเนาะ ข่อยก็เลยถ่ายให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนี่ยแหละค่ะนะคะ พร้อมกับเสียงนก เบิ่งนี่นะคะ โอ้ย งามคัก โอเคค่ะท่านผู้ชมคะ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ Saosurin papearn ด้วยเด้อค่ะนะคะ มื้อนี้ปุ้ยก็ลาท่านผู้ชมไปแล้วค่ะนะคะ บ๊ายบาย